กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆผู้ติดตามรับชมนะครับ ทาง Facebook นะครับ YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ วีออส นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ สภาพเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากนะครับคันนี้ สวยๆ กุญแจรีโมท ใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้เครื่องดีมากนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่จบเลยคันนี้ สีสันโดยรวมก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถมีแต่งมาเล็กน้อยนะครับล้อแม็ก สภาพเครื่องเกียร์ช่วงล่างถือว่าดีมากนะครับคันนี้ เครื่องสวยกาวเดิมๆ เครื่องกิฟเลยนะคันนี้ มาภายใน ตรงเสาเดิม เบาะด้านท้ายมีหุ้มมานะครับ ฝั่งนี้แน่น คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาห้าเกียร์นะครับ สภาพถือว่าพร้อมใช้งานเลยคันนี้ สีสัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับ ตามอายุของรถนะครับ รถหลายปีละ เปิดห้องเครื่องให้ดู คันนี้รถได้เครื่องเลยนะครับ เครื่องกาวเดิม วิ่งทางไกลได้เลยนะครับคันนี้ เครื่องแจ๋วๆ วิ่งจี๊ดๆเลยราคาไม่แพงนะครับ คันนี้ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคามารับเองลดได้นะครับ รถยังดูดีอยู่นะครับ รถสภาพยังถือว่าโอเคอยู่ ทะเบียนขอนแก่น คันนี้เป็นปี อ่า ปีจดปีศูนย์ห้านะครับ รถปีศูนย์ห้าเกียร์ธรรมดาห้าเกียร์ สตาร์ทพาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นี่ ขออนุญาต แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น แอร์เย็นเจี๊ยบเลย มาดูห้องเครื่องกันเลย น้ำนิ่งๆนะครับ น้ำนิ่งๆ ไม่มีฟองนะครับ ฝาสูบสมบูรณ์ดี เครื่องไม่ไอไม่พ่น คันนี้เครื่องจบเลยนะครับ สนใจแวะเข้ามาดูรถทดลองขับได้นะครับ รถอยู่อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง นะครับ นุครับ เอาไปกันแดดกันฝนครับ ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ราคานี้ นี่นะ รถโดยรวมยังถือว่ามีเสน่ห์อยู่นะครับมาเดินดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ ดูบอดี้เครื่องแห้งดีไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้ม สตาร์ททีเดียวติดนิ่มๆนะครับ หน้าก็จะมีแต่งมาเล็กน้อยนะครับ ภายนอกแต่เครื่องเดิมนะครับ นี่เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ คันนี้ รถบ้านแท้พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ โทรหาผมได้เลย มีบริการขับส่งให้ทั่วประเทศนะครับ แม็กสวยๆ โอเคครับผม สนใจโทรมาครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง นุครับ วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ